แม่ 202 เพิ่งออกไปไม่นาน 234 ก็ตามมาติดๆเลยนะฮะ สุรินทร์กรุงเทพ นานๆทีจะถ่ายนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะครับ GEA เหมือนกัน GEA หมายเลขอะไรฮะ โอ้โห 4531 4531 นะครับ ตาม 202 มาติดๆเลย 202 เพิ่งออกไปเมื่อกี้เองนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีรังสิต ที่นี่สถานีรังสิตท่านผู้โดยสารก่อนลงจากรถโปรดดู
เกิดเหตุการณ์เล็กน้อยนะครับ คนเมา <laughs> เขาจะไปมีนบุรีนะครับ <laughs> แต่ว่ามันลงนี่มันก็มีรถตู้ที่ไปต่อได้นะครับ นายสถานีก็พูดคุยอยู่นะครับ ตอนนี้ โอเคไปละ <laughs> เหนียงเนาะความเมาเป็นเหตุสังเกตได้ ตอนนี้เหมือนรอทางรถพิษโลกอยู่นะครับพิษณุโลก 202 นะครับ เพราะว่าเพิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ย จี้กันไปจี้กันมานะครับสองขบวนนี้แม่ แต่ 202 เนี่ยไปถึงก่อนนะครับ แล้วก็ 234 ตามไปที่หลัง จี้กันเลยนะฮะวันนี้ ธงเขียวแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับ น่าจะไปเจาะอีกทีหนึ่งที่ดอนเมือง ชุมทางบางซื่อสามเสนกรุงเทพนะครับ ถ้าเราผิดถ้าพูดผิดขออภัย ไล่กันไปไล่กันมานะฮะ 202 กับ 234 แหม่ ล่าช้าพอๆกันนะครับ ลองไปดูในระบบได้ ถ้ามันไม่ขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่ง